โอเคครับ อันนี้ก็ข้อ 29 นะครับ ก็เขียนอีกแล้วนะครับ เพราะว่าก็จะมาอธิบายต่อให้ฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครบชุดเลยนะครับ ก็คือบวกคูณหารนะครับ ก็เลยเขียนไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ 29 นะครับ 2 cc de นะครับ c ก็จะเป็น 12 นะครับ d ก็จะเป็นd จะเป็น 13 นะครับ e ก็เป็น 14 ฐาน 16 นะครับ ก็บวกกับ 101111 ฐาน 2 แล้วก็เปลี่ยนฐาน 16 ครับ เริ่มแรกนะครับก็จะเอาตัวนี้นะครับ มาหาตัวคูณแล้วก็บวกกันก่อนนะครับ ก็เป็นนี่แหละครับ ตามภาพเลยนะครับเป็นพวกนี้ โอเคนะครับคำตอบของไอ้เจ้าตัว 101111 นะครับคำตอบก็จะเป็น 47 นะครับนะครับ ก็เอา 47 มาหารกับ 16 ต่อนะครับ 36 นั่นเองนะครับ ก็จะได้ตามภาพนี่เลยนะครับ 46 หาร 16 ก็จะเป็น 2 นะครับ 2 คูณกับ 16 ก็จะเป็น 31 นะครับ ก็เศษนี่เลยเศษ f นะครับเศษ 15 นะครับ จากนั้นครับก็ตัวหารเยอะกว่าตัว2นะครับ ก็จะเป็น 0 นะครับ 0 ก็ใส่เศษ 2 แทนนะครับ เพื่อที่จะได้ 2 นะครับคำตอบก็จะเป็นนี่เลยครับ 2f นะครับ ก็คือ 2 15 นะครับ จากนั้นนะครับก็ เอาไอ้ตัวนี้นะครับ 2cc de นะครับ มาตั้งโจทย์ไม่ใช่สิมาตั้งบวกกันนะครับกับ 2f นะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ ตามภาพเลยนะครับพวกนี้นะครับปากกาฟ้าๆนี่ครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบนะครับ จากนั้นนะครับก็คำตอบจริงๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับโอ้ยเลอะเทอะหมดแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็นะครับปากกาส้มๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อ 29 นะครับ ก็คือ 2ed od 16 นะครับ 2e e 14 นะครับ d ก็จะเป็น 13 นะครับ o o เอ้ยไม่ใช่ 0 นะครับ d 0 d นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ 2e d 0 d นะครับ d ก็จะเป็น 13 นะครับ 2e d 0 d ฐาน 16 นะครับ อันนี้ก็ข้อ 29 นะครับ งงหมดแล้วนะครับ ตอนนี้